เข้าพรรษามหายาน จิตเบิกบานด้วยธรรม ยังพุทโธภาสติวาจัง เขมัง นิพพานะปัตติยา ทุกขสันตกิริยายะสาเววาจะนะมุตตมา พระวาจาที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นวาจาเกษม ตรัสเพื่อบรรลุพระนิพพาน เพื่อทำสิ่งสุดแห่งทุกข์ วาจานั้นแลเป็นวาจาสูงสุดกว่าวาจาทั้งหลาย Of all the words, the Buddha are highest best which are conducive to security for the attainment of Nibbana and for the practice leading to the end of suffering. 佛所说之语，无在于涅槃，能尽诸苦际，是最高要义。